ดูอะไรมันทั้งวัน
อยากกิน พาไป Makro น้อย
ทุกคนช่วงนี้คือเบนชอบดูช่องของคุณแพรมาก แล้วคุณแพรเขากินลูกชิ้นอันนี้ทุกคน คือเราอะชอบกินลูกชิ้นมาก แล้วลูกชิ้นไข่ปลานี่คือแบบ the best
แล้วต้องเป็นลูกชิ้นไข่ปลาของแบรนด์ดารายะด้วยนะ คือดูคลิปคุณแพรจนแบบคุณแฟนต้องพามา Makro ทุกคน เฮ้ยทุกคนเหมือนจะเจอแล้วนี่แหละนี่แหละ ลูกชิ้นไส้ไข่ปลาที่ฉันอยากกิน มาทั้งทีเหมาไปเลยสี่ถุงจุกๆ
คือตอนเนี้ยเขามีโปรโมชั่นด้วยนะคะทุกคนจาก หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทเหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บาทเท่านั้น
แล้ววันนี้เราก็จะทำเมนู ต้มยำลูกชิ้นไส้ไข่ปลาน้ำใสทุกคน แล้วเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆ ทุกคนดู texture ลูกชิ้นเขาคือแบบเด้งดึงเด้งดึงเลยอะแล้วไส้ไข่ปลาก็คือให้มาแบบจุกๆ เน้นๆ อ่ะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ มับเข้าให้
เอาจริงมันอร่อยแล้วก็ไม่คาวเลย
แล้วก็หันไปบอกแฟนว่ามันอร่อยมาก
แล้วตัวลูกชิ้นนะคะเขาทำมาจากเนื้อปลาอิโตโยริ หรือปลาทรายแดงญี่ปุ่นทุกคน
ตอนนี้เขาจัดโปรที่ Makro ทุกสาขาเลยนะคะ ทุกคนรีบไปตามกันเลย